ไงมารี เธอจะหนีจากศึกนี้ไปตลอดไม่ได้ ฉันต้องให้เธอช่วย เราต้องกลับเข้าไปในโรงเรียน
มันเป็นความผิดพลาดที่ทิ้งเธอไว้ ทิ้งพวกเธอ
โรงเรียนนี้มันกลายเป็นอนุสรณ์สถานแห่งความสามัญ
คณบดีคนใหม่เขาเคยอยู่ที่เอลไมรา แล้วนี่เขามาคุมที่เกาโดคิน เพราะงั้นมันมีบางอย่างแต่เราไม่รู้คืออะไร
วอตปลุกผี โครงการวิจัยชื่อโปรเจกต์โอเดสซาที่ชักนำโครงการโดยโทมัสกโดคิน ฉันต้องให้เธอช่วยหยุดเขา
ตอนนี้เราลงเรือลำเดียวกันนะ นี่มันใหญ่กว่าพวกเรา เราต้องคิดให้ออกว่าเขารู้อะไรบ้างเรื่องโอเดซ่า
เพื่ออังเดร
ขอฉันบอกอย่างหนึ่งแผนนี้แม่งโคตรบ้าและฉันไม่ซื้อ แต่ก็ได้
คุณเพิ่มระดับมันได้ภายใต้แรงกดดันที่เหมาะสม มารี คุณอาจเป็นซุปที่ทรงพลังที่สุดที่เคยออกมาจากกอโดคิน
ทรงพลังยิ่งกว่าโฮมแลนเดอร์ ฉันต้องการคำตอบ
คุณอยากรู้ว่าโอเดสซาคืออะไร ต้องทำแบบนี้ถึงจะได้รู้
ไซเฟอร์เชื่อว่าฉันเป็นอาวุธทรงพลัง งั้นอย่างน้อยเราก็ใช้มันทำเรื่องดี ป่วนให้เละ
อยากให้ทั้งหมดนี่แม่งจบ
เวลาได้มาถึงแล้ว คุณแข็งแกร่งกว่าคนอื่น ยอมรับมันเถอะ
นี่ทำให้เธอเป็นหนึ่งในซุปทรงพลังที่สุดในโลกแล้ว
ฉันไม่ใช่คนที่ถูกเลือก คนที่ถูกเลือกมันต้องแบบ
แฮร์รี่พอตเตอร์
นีโอ
เชี่ยแม่งโฟรโด
เชี่ยแม่งโฟรโด